สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่เก้าธันวาคมโอ้ขอโทษจ้ะวันที่เก้ามกราคมสองห้าหกห้านะคะ วันที่เก้ามกราคมสองห้าหกห้าค่ะ เวลาก็ ไอ้นั่นขึ้นมาทุกวันเนาะไอ้ไอ้มันเหมือนกับมันเร็วทุกวันมันไปเร็วทุกวันเลยมันไม่ช้าเวลา <laughs> แป๊บเดียววันที่สิบแล้วท่านผู้ชม แป๊บเดียววันที่สิบแล้วค่ะ สาวดำก็จะออกไปซื้อ อ่าข้าวปลาอาหาร นะคะ ที่จะมาเตรียมไว้ หุงไว้ ทำกับข้าวในสวนธรรมค่ะเพราะว่า โรคโควิด ที่สายพันธุ์ใหม่ มาแรงนะคะมาแรงก็หมายถึงติดกันเยอะมาก นะคะ จะสำหรับสาวดำกับโอ้ ไอตอนนี้ไอขับรถขับรถหันหน้าชนกับไอแสง ตะเว้นมันขึ้นยามมื้อเช้าเนาะเนี่ยนั่งขับรถมามันหันหน้าใส่ตะเว้นพอดีแล้วนั่งบ่เห็นหุงเลยบ่เห็นทางเลยจ้ะ บ่เห็นทางเลย <laughs> อืมต้องไปซ่าๆเอาจ้ะท่านผู้ชมไออาศัยว่าเฮาแล่นทุกมื้อเอาบัดนี้สิบ่ได้มาทุกมื้อค่ะอาจจะเป็นสิบมื้อ ห้ามื้อหกมื้อหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรสำคัญที่สุดถึงจะได้ออกมาค่ะนะคะน่ากลัวมากโรคโควิด นะคะ ก็ เอ่อ วันนี้วันที่สิบ มกราคมสองห้าหกห้านะคะโอ้ยบ่เห็นหงเลยพี่น้อง บ่เห็นหงเลยบ่เห็นหงเฮ็ดจังไง โอ้บ่เห็นหงเลยเนาะ อืม ค่ะ สำหรับตัวเลขที่สวนธรรมท่านก็ทราบกันแล้วเนาะ ว่ามีเลขอะไรบ้างตัวไหนบ้างค่ะ วันนี้ก็จะได้นั่ง ทำคลิปนะคะแต่นี่ นานแล้ว เอฟ ซี บอกว่าไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาแม่สาวดำเลยว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้เห็นเลยลูกเอ้ย ค่ะ นี่ก็ได้ ก็จะโอ้ยจะลงคลองแล้ว <laughs> ให้ลงถนนค่ะ ตัวเลขเนาะพ่อปู่ ศรีสุโธท่านก็ให้ศูนย์แปดเจ็ดล่างศูนย์หกนะคะ อ่านะคะแต่ว่าสาวดำนี่ฝันดีมากนะคะคิดว่าเข้าแน่นอนนะคะ แล้วก็เลขของน้อง เพ้นนะคะศูนย์สองเจ็ดเลขน้องเพ้นน่ะนะคะ แล้วก็เลขของน้อง หนามเตยนะคะไม่รู้ว่าเราเลือกน้องหนามเตยนี่สาวดำ จะจำได้ไหมเนี่ยนะคะเพราะว่างวดนี้ให้หกตัวเลยทีเดียวนะคะ ให้อะไรสาวดำจำ ได้ไหมเนี่ย อะไรสองศูนย์หก เจ็ดหกเก้าค่ะสองศูนย์หกเจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็ เมื่อคืนนี้นะเมื่อเช้านี้ค่ะเมื่อเช้ามืดเลยนะคะพ่อปู่ สามแปดแปดเขียน ท่านบอกว่า พ่อปู่บอกว่าท่าน ฝันแต่ท่านไม่ได้เล่าความฝันนะมีแต่ท่านบอกท่านบอกว่าท่านฝัน นะคะแล้วท่านก็บอกว่า เทพ เทพที่อยู่เทพที่อยู่ที่ สวนธรรมนั่นแหละค่ะมาเขียนให้ท่านท่านก็เลยบอก บุญมานะคะ มาเขียนให้ท่าน เดี๋ยวนะคะ ตรงไหนเนอกวันนี้ สาวดำติดขึ้นมาเห็นนะคะก็เลย นี่ค่ะ ท่านมาเขียนให้ศูนย์แปดห้าเลขล่างสามเจ็ดนะคะ นะคะเนี่ยท่านเขียนส่งให้มาเอามองไม่เห็นแล้วนะศูนย์แปดห้าเลขล่างสามเจ็ดนะคะ ศูนย์แปดห้าเลขล่างสามเจ็ดท่านผู้ชม ท่านก็เขียนใส่กระดาษส่งมาให้สาวดำตั้งแต่ ตั้งท่านส่งมาน่าจะเป็นตอน ประมาณค่อนสว่างนี่ละมั้งเพราะว่าสาวดำ ตื่นขึ้นมา ก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่งไอ้เพิ่งจะดูเมื่อตอนที่จะขับรถออกมาเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ศูนย์แปดห้าเลขล่างสามเจ็ดท่านพูดอย่างนี้ค่ะ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะขอโทษขอโทษมากๆเลยนะคะ โอ้ตะเวนตะเวนมันไอ้นั่น <laughs> แล้วก็มันเลย แต่กดเขาเรียกอะไรเนี่ย ค่ะ ก็อยู่กันด้วยความลำบากเนาะอยู่กันด้วยความลำบาก โรคโควิดมันก็มีแต่หนักขึ้นหนักขึ้น แต่ว่าสาวดำไม่ได้ไปไหนนะคะไม่ได้ไปไหนไกลนอกจากมาตลาด ขอบคุณสำหรับอ่า ขอบคุณ ลูกบุญธรรมนะคะแล้วขอบคุณลูกบุญธรรมค่ะแล้วก็ขอบคุณ พี่ พี่ที่ส่งยามาให้พ่อปู่ประจำนะคะ ยาขวดนะคะเป็นขวดยาดีมากค่ะพ่อปู่ฝากให้บอกนะคะ <coughs> ยาดีมากเลยยาที่เป็นขวดใหญ่ๆค่ะขอโทษ <coughs> ยาที่เป็นขวดใหญ่ๆ แล้วก็ยาอีกยาหลายยาค่ะที่ท่านส่งมาให้ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะคะทั้งยาขวดเล็กๆทั้งเป็นยาฉีดยาพ่นแล้วก็ยายาทานแบบเป็นขวดใหญ่เทใส่แก้วอะนะคะ แต่ว่าสาวดำก็ไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไร ท่านได้ส่งมาให้ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะท่านบอกว่าฉันแล้วท่านรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะคะ ดีขึ้นมากเลยที่ท่านเป็น เอ่อเป็นโรคหัวใจโตนะคะ พ่อปู่สามแปดแปดนะคะเป็นโรคหัวใจโตนะคะแล้วก็ โรค อะไรเนาะลืมไปแล้วโรคความดันแล้วก็โรค โรคความดันโรคกระเพาะ แล้วก็โรคหัวใจโต นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีคณะสงฆ์ที่ว่าที่ว่า ท่านบวชด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเณรนะคะ ท่านก็จะมา อยู่ที่สวนธรรมแล้วก็จะ มามาอยู่ที่นี่นะคะรู้สึกท่านบอกสาวดำนะคะก็จะมีสามรูปสามทั้งพ่อปู่นั่นแหละค่ะสามทั้งพ่อปู่ สามแปดแปดนั่นแหละค่ะ นะคะ ก็เลย สาวดำก็เลย เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบเรียนให้ท่าน เอฟ ซี ทุกคนทราบแล้วก็มีหลายท่านที่ถามหาพ่อปู่โอเล่นะคะพ่อปู่โอเล่ตั้งแต่ ตาเสียนะคะพ่อของท่านนะคะ พ่อ พ่อผู้ให้กำเนิดบิดาของท่านนะคะท่านเสียชีวิตตั้งแต่เที่ยวโน้นแหละ นะคะก็จะอยู่ในพรรษานะคะพอออกพรรษาแล้ว พ่อปู่โอเล่ก็ พอดีกับน้องน้องหมาของท่านน่ะคลอดลูกด้วยนะคะแปด แปดตัวเก้าตัวนู่นน่ะไอไอปุกกี้ คลอดลูกออกมา ก็ รวมแล้วเป็นสิบตัวเลยที่น้องหมาพ่อปู่โอเล่นะคะมีน้องปุกปุกกี้ ผู้หญิงเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงก็คือไอ้นำโชคนำโชคคือลูกชายของปุกกี้ก็มาอยู่ที่สวนธรรมก็ได้คลอดลูกตอนที่ออกพรรษาพอดีค่ะ พอลูกได้ประมาณ สักสิบกว่าวันนะคะพ่อปู่ท่านก็เลย อ่า โทรให้ญาติอะมามารับแล้วท่านก็ไปอยู่ที่บ้านแล้วก็สาวดำถามท่านท่านบอกว่าท่านจะไปอยู่ที่บ้านหมายถึงบ้านบ้านของตากับยายอยู่นั่นแหละค่ะ พ่อกับแม่ของพ่อปู่โอเล่อยู่สองคนตายายค่ะ อายุท่านก็ แปดสิบกว่าปีนะคะตากับยายทีนี้ทีนี้อ่า ตาน่ะท่านเสียนะคะ ท่านคงจำได้เนาะบัดนี้ก็ไม่มีคนอยู่กับยาย พ่อปู่โอเล่บอกว่าจะไปอยู่ดูแลแม่ เพราะว่าตาเสียแล้วก็เหลือแต่แม่อายุแปดสิบกว่าปีท่านบอกสาวดำอย่างนี้นะคะ แล้วท่านก็เลยโทรให้หลานเนี่ย เอารถมารับประกอบประกอบกับท่านมีน้องหมาหลายตัวด้วยนะคะมีพุกกี้คลอดลูกออกมาตั้ง น่าจะเกือบสิบตัวค่ะสาวดำก็ไปดูนะคะตอนที่ท่านเอ่อตอนที่น้องหมาคลอดออกมาเนาะโอ้มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก นะคะ อ่ามีแต่ตัวน่ารักน่ารัก แล้ว เขาก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปได้กับน้องหมาที่อื่นก็ได้น้องหมาเอ่อเอ่อกับน้องข้าวสารข้าวสารของ น้องบอลนั่นแหละ นะคะ น้องน้องน้องบอลเขามีน้องหมาอยู่ก็คือน้องข้าวสารกับน้อง เอ่อ เอ่อสิงขอน ก็ พันธุ์ดีก็สูงหล่อ สง่ามากเลยข้าวสารแล้วทีนี้เขาก็มาได้กับปุกกี้ ปุกกี้คลอดออกมามีแต่ตัวงามๆสาวดำก็อยากได้อยู่พอดีพ่อปู่ พ่อปู่โอเล่บอกว่า ถ้าอยากได้ก็ค่อยไปเอาว่าซั่นเพิ่นเพราะว่า ปู่สิไปอยู่อันดูแลอันแม่ บ่มีผู้ใดดูแลแม่ แล้วพ่อปู่สิไปอยู่ไสกลับมาอีกบ่ท่านเพิ่นบอกว่ายังบ่ทันได้ฮู้ อันเพราะว่าอันสิไปอยู่ดูแลแม่ก่อนว่าบ่มีผู้ใดอยู่กับเพิ่นเพิ่นว่าแบบนี้จ้ะ อันนั้นนี่คือคือ เอฟ ซี ได้ แต่ก็สาวดำได้อ่าน เอฟ ซี คอมเมนต์ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยมาตอบ ให้ท่านทราบนะคะพ่อปู่ท่านไปอยู่ดูแลแม่เพราะตาเสียแล้วนะคะประกอบกับมีน้องหมาหลายตัวด้วยท่านก็เลยให้หลานมารับกลับไปอยู่ที่บ้านหลังจากออกพรรษาแล้วนะคะ ให้ท่านรอให้น้องหมาที่คลอดออกมาน่ะมันได้สักสิบกว่าวันก่อนท่านถึงไปจ้ะ ก็เลยบอก เอฟ ซี นะ อย่าลืมนะคะ เทพที่ว่ามาหาพ่อปู่สามแปดแปดนั่นแหละ ท่านบอกว่ามาร่วมสร้างอนุโมทนาบุญด้วยท่านมาให้ศูนย์แปดห้าเลขล่างสามเจ็ดกับท่านผู้ชม นะคะก็อย่างนี้แหละค่ะ เนาะก็เลยเล่าให้ท่านฟังค่ะ ค่ะตอนนี้ เอ่อ พ่อปู่ ส่งมาให้นะคะอันนี้มันก็เป็นความจริงตามนั้นเนาะเดี๋ยวสาวดำให้ท่านดูนะ ที่ท่านส่งมาในไลน์เนี่ยนะคะ อ่าเนาะ อ่ะได้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ เอ้าไม่ใช่สิ <laughs> พอหันหน้าก็มาหาตัวเอง โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ค่ะเดี๋ยวนั่งจะคอยให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดบ่เป็นซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เด้อ